ทุกคน นางมีอะไรจะให้ดู <laughs> ไปเก็บหมากวอลนัทมาค่ะ นางไปเก็บหมากวอลนัทมาแล้วนางก็มาแกะมาแงะเขาอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ มาปอกเปลือกเขาอยู่บ้าน <laughs> ดูผลงานค่ะทุกคน <laughs> โอ้ นางจะให้เบิ่งจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งมือนางค่ะทุกคน ล้างจั่งใดก็ล้างบ่ออกค่ะทุกคน ล้างจั่งใดก็ล้างบ่ออก ดู ติดเลยค่ะ <laughs> ติดจนแบบนางหาทุกวิธีเลยค่ะทุกคน หาในยูทูบก็หาวิธีล้าง เอาเกลือล้าง เอายาล้างเล็บ ตอนแรกนางเอาน้ำยาล้างเล็บก็เอามาล้าง แอลกอฮอล์ก็ล้าง เอาอิหยังที่มันล้างสีทาบ้านก็เอามือไปจุ่มไปล้างนะคะทุกคน คือแบบนางเฮ็ดทุกวิถีทาง แล้วก็นางไปดู แล้วนางก็ดูในยูทูบนะคะเนาะ ดูในยูทูบ เขาก็ว่าเอามะนาวล้าง นางก็ไปใส่มะนาวล้าง ทุกคน ก็บ่ออก แล้วก็เอาเกลือ เขาว่าเอาเกลือล้าง ก็ล้างบ่ออกค่ะทุกคน ล้างบ่ออก แล้วก็ข้างนี้ด้วย ข้างนี้พร้อมเลยจ้ะนี่ ข้างนี้พร้อม สองมือ <laughs> สองนิ้วทุกคน คือจั่งมันไหม้ แล้วก็เอาเบกกิ้งโซดาเนาะค่ะเนาะ เอามาล้าง มาฟอกฟอกฟอก มาถู ขัด เอาซันไลต์ล้าง มันก็บ่ออกค่ะทุกคน เอาเบกกิ้งโซดามาล้างก็บ่ออก ดูนิ้วหนู กลายเป็นเหมือนมือไหม้นะคะทุกคน <laughs> เหมือนมือไหม้ <laughs> โอ้ย ตายทั้งเป็นเลยค่ะงานนี้ เดี๋ยวนางไปเปิดเจออีกช่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าเอา เพิ่นเอาเบกกิ้งโซดากับเบกกิ้งพาวเดอร์เนาะค่ะเนาะ เบกกิ้งโซดาแหละ เอาผสมกับสบู่เหลว น้ำยาเหลว น้ำยาสบู่เหลวเนาะค่ะเนาะ ผสมกัน แล้วก็ <laughs> ให้เพื่อนเขาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาฝอยขัดหม้อค่ะทุกคน เขาก็จะเอาฝอยขัดหม้อมาขัดมืออันเพื่อนเขานะคะเนาะ ก็ขัดจั่งใดก็แบบว่า มันก็ออกอยู่หน่อยหนึ่ง แต่ว่าเขาบ่ได้เป็นหนักคือของนางนะคะทุกคน ของนางนี่หนักมากเลยนะ ดูนี่เหมือนมือไหม้เลยจ้ะทุกคน แล้วหนูจะไปทำงานยังไงเนี่ย <laughs> มือไหม้อย่างนี้ ดูค่ะทุกคน โอ้ย ได้เลย <laughs> โตนเจ้าของค่ะทุกคน นี่โตนเจ้าของ